สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์ จำกัด หรือ สสค สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์ จำกัด หรือ สสค ได้แนวคิดที่จะจัดตั้งสมาคม โดยคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์ จำกัด กรรมการสหกรณ์และคณะกรรมการได้ไปศึกษาการจัดตั้งสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ที่จังหวัดขอนแก่น โดยการนำของนายธนูสินจันทเขต และนายมานิตสังพุ่ม จึงได้จดทะเบียนก่อตั้งตามพระราชบัญญัติการฌาปนกิจสงเคราะห์ พ.ศ. 2517 ทะเบียนเลขที่ 66/สร/10 เมื่อวันที่ 23 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2535 โดยมีนายถาวรทองนำและคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์ จำกัดจำนวน 7 ท่าน เป็นชุดก่อการจัดตั้งสมาคม ซึ่งในขณะนั้นเห็นว่าสมาชิกสหกรณ์เมื่อมีการเสียชีวิตด้วยเหตุนานาประการ ครอบครัวมักจะประสบปัญหาเรื่องเงินในการจัดการศพ และยังสร้างปัญหาให้กับผู้ค้ำประกัน ในกรณีที่มีหนี้เงินกู้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์ สมาคม สสค จึงเป็นหลักประกันสำหรับผู้กู้ หลักประกันสำหรับผู้ค้ำ หลักประกันสำหรับครอบครัว วิสัยทัศน์ สมาคม สสค สงเคราะห์ซึ่งกันและกัน สมานฉันท์เอื้ออาทร เพื่อองค์กรของมวลสมาชิก ปัจจุบันสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์ จำกัด หรือ สสค และคณะกรรมการดำเนินการ ชุดที่ 16 มีดังนี้ นายถวิลสายสุข นายกสมาคม นายชันชัยคิดดี อุปนายกสมาคมคนที่ 1 นายประเชิญกุลรัตน์ อุปนายกสมาคมคนที่ 2 นายสุรพงษ์โททอง อุปนายกสมาคมคนที่ 3 นายชวนะวงศ์วิเศษ เหรัญญิก นายบุญยงมีแก้ว ผู้ช่วยเหรัญญิก นายมาโนชพุ่มเขียว เลขานุการ นายพงษ์พันธ์พันพงศ์ ผู้ช่วยเลขานุการ นายสุเทพแปลงทัพ นายทะเบียน นายอมรินทร์บุญเจียม ผู้ช่วยนายทะเบียน นายสมเกียรติประทีปรำ ประชาสัมพันธ์ นายสมศักดิ์ปรึกษาตน ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์ นายจิรศักดิ์หลวงยี กรรมการ นายวิวัฒน์มั่นหมาย กรรมการ นายกำพลบุญลาภ กรรมการ นายนพรัตน์เพชรล้วน กรรมการ นายสุรชาติตุ้มทอง กรรมการ นายสมยศบุญร่วม กรรมการ ผู้ตรวจสอบกิจการสมาคม นายสมบัติร่วมดี ประธานผู้ตรวจสอบกิจการ นายไสวโคสนาม ผู้ตรวจสอบกิจการ นายสุเมธศักดิ์ทองอ้ม ผู้ตรวจสอบกิจการ จำนวนสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์ จำกัด หรือ สสค ณ วันที่ 30 เมษายน 2565 ประเภทก เจ้าตัว จำนวน 11,665 คน ประเภทข คู่สมรส จำนวน 1,144 คน ประเภทคบิดามารดาจำนวน 5,058 คน ประเภทงสมทบจำนวน 115 คน ประเภทจบุตรจำนวน 499 คน รวมสมาชิกทั้งสิ้นจำนวน 24,181 คน ประเภทของสมาชิก ประเภทกหมายถึง สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์จำกัด หรือเจ้าหน้าที่สมาคมอายุไม่เกิน 50 ปี ประเภทขหมายถึง คู่สมรสของสมาชิกสมาคม อายุไม่เกิน 50 ปี ประเภทคหมายถึง บิดามารดาโดยกำเนิดของสมาชิกสมาคม อายุไม่เกิน 65 ปี ประเภทงหมายถึง ครู พนักงานราชการ ครูอัตราจ้าง ลูกจ้างประจำ เจ้าหน้าที่ธุรการ โรงเรียนหรือครูที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ พนักงานปฏิบัติงาน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ ครู พนักงานปฏิบัติงาน สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบ สังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ สังกัดโรงเรียนการศึกษาพิเศษ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ อายุไม่เกิน 50 ปี ประเภทจหมายถึงบุตรที่ถูกต้องตามกฎหมายของสมาชิกสมาคม อายุไม่เกิน 40 ปี จำนวนเงินค่าสงเคราะห์สมาชิกถึงแก่กรรม ประเภทกจะได้รับประมาณ 360,000 บาท ประเภทข ค ง และจ จะได้รับประมาณ 300,000 บาท ยอดเงินสงเคราะห์จะได้เพิ่มหรือลดตามยอดสมาชิก วิธีชำระเงิน ส่งหักผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยตามแบบฟอร์มของสมาคมและหนังสือยินยอมหักเงิน เอกสารที่ต้องแนบมาด้วย หน้าบัญชีธนาคาร และสำเนาบัตรประชาชนนำส่งเองที่สมาคม โอนผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชีสมาคม 310-0-13004-9 ส่งหักผ่านใบเสร็จของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์จำกัด กรณีสมาชิกประเภทกเป็นสมาชิกสหกรณ์ เมื่อสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์จำกัด หรือสสคถึงแก่กรรม ทายาทผู้รับผลประโยชน์แจ้งสมาคมเพื่อขอรับเงินดังนี้ ค่าจัดการศพครั้งแรก 100,000 บาท ค่าพวงหรีดเคารพศพ 500 บาท ค่าพิธีกรรมทางศาสนา 500 บาท ข่าวดี สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์จำกัด หรือสสค.เปิดรับสมาชิกกรณีพิเศษดังนี้ รับสมาชิกประเภทกขงจอายุไม่เกิน 65 ปี รับสมัครสมาชิกประเภทคอายุไม่เกิน 70 ปี รับสมัครสมาชิกทุกประเภทที่เคยพ้นสภาพอายุไม่เกิน 65 ปี ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2565 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 สมาชิกควรทราบ สมาคมเป็นเพียงตัวแทนของสมาคมในการรับจ่ายเงินสงเคราะห์ เงินสงเคราะห์คือเงินที่สมาชิกยังมีชีวิตอยู่จ่ายให้แก่ผู้รับเงินสงเคราะห์ของสมาชิกที่เสียชีวิต ยอดจ่ายเงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับ คือจำนวนเงินที่ทางสมาคมเรียกเก็บจริงจากสมาชิกเท่านั้น การเก็บเงินค่าสมัคร ค่าบำรุง เงินสงเคราะห์ เงินสงเคราะห์ล่วงหน้า เงินค่าสมาชิก 20 บาท เก็บครั้งเดียวในวันสมัคร เงินค่าบำรุงปีละ 50 บาท ค่าเรียกเก็บเงินสงเคราะห์สมาคมเก็บเดือนละไม่เกิน 40 ศพ อัตราเรียกเก็บเงินสงเคราะห์ทุกประเภทเก็บศพละ 15 บาท เฉพาะประเภทก ถ้ามีเสียชีวิตแต่ละเดือน เก็บเพิ่มอีกศพละ 5 บาท เงินสงเคราะห์ล่วงหน้าเก็บคนละ 500 บาท เรียกเก็บครั้งเดียวตอนสมัคร ตามข้อบังคับกำหนด เพื่อไว้สำรองจ่ายให้แก่สมาชิกที่ถึงแก่ความตาย